วิธีการถอดกระจังนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สองพันสิบห้า ถึง ยี่สิบ นะครับ ทรงเดียวกันนะครับ นี่นะครับ หมดทุกวันนี้นะครับ เอาออกให้หมดนะครับ นี่นะครับ อ้าว ถอดหมุดเสร็จนะครับ อ่า ยกขึ้นได้เลยนะครับ นี่นะครับ ถอดหมุดเสร็จยกขึ้นได้เลยนะครับ ก็จะมีหมุดสองตัวนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อ่า ถอดออกนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ
อ้าวขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้มือดันนะครับ มือหนึ่งประคองด้านนอกครับ มือด้านในก็ดันออกมาเลยนะครับสองฝั่งนะครับอ้าวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงแขกนะครับ หรือสว่านมีสว่านใช้สว่านนะครับ หมุนออกนะครับ จะมีตัว ตัวนี้จะเป็นตัวยึดกล้องนะครับ มีน็อตไขควงแขกนะครับ หัวแขกอยู่สองตัวนะครับ ถอดออกนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ
นี่นะเป็นวิธีงัด
อ้าวต่อไปเป็นวิธีการถอด
ตัวล่าง
ตราโลโก้นะครับ ตราโลโก้ถอด ด้านล่างนะครับ แล้วด้านข้างนะครับ อย่าไปถอดด้านล่างออกพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวหักนะครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างแล้วด้านข้างนะครับอ่าไปถึงข้างบนนะครับ ข้างบนเป็นยางนะครับ ใช้ควงไขควงแบนแทงเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้ ดันออกนะครับ ง่ายๆนะครับ โอเคครับ